สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาลงทงลงพาคือเก่าแหละค่ะพี่น้องหากบหาเขียด มื้อนี้มาแห่งๆ มาเปลี่ยนโซนใหม่แต่ว่าได้เขียดแล้ว3โตเขียดหมู ไปมื้อนี้สิหมานบ่
ไปสวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกท่านครับผม
ลุย
สวัสดีวันที่12แม่นดิเนาะ12 ธันวาคม 66ครับมาไปเปลี่ยนโซนครับมื้อนี้
เลาะเรื่อยๆทับตู้
แม่นมาทางรัตนามาทางทาตูมครับ แห้งๆนี่ละร่องมึงว่าสิได้บ่ไปตามไปลุ้นกันเลยครับพี่น้อง น้ำเขียดโม่พี่น้อง คันแท้กับหญ้าหลายได้บ่เนาะ รถก็หลายหลาย พอบ่
โอ้อยู่นี่
ได้บ่เนาะ
พี่ มาเขามิ่งอันนี้เขา
น่ะ
โอ้ยหยิบถุงมือมาพิษกู
ชาไข่มุก นั่นน่ะใส่คนละขางสั่นน่ะเท่ดี
มันไงอันนี้รุ่นของเพิ่น
น่ะ
อันนี้รุ่นของเขาแต่หยิบมาพิษเป็นบ้า <laughs> โอ้ย
จักสิว่าจังไดเดียว
มันหลวมไปที่นี่กัน เลยจับยาก
อ่ะเขียดโม่ครับเดี๋ยวรุ่นตามหากบกันต่อ
แรก
ไงแหลกแหกหมันครับพี่น้อง
ถ้าจนว่าอันไปเขาห้องน้ำก็ไปเขาด้นน่านสั่ง ขูบเอาเด้อ
เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วพี่น้อง
โอ้ย ลูกกบหน่อยบ่นี่
เอาได้แล้ว
กบโอ้ย
โอ้ใส่พ่อปนครับ แต่ก็ตรงแน่อยู่ดิเหี่ยวแล้ว
เดี๋ยวจอย
นี่
กบไงค่ะพี่น้อง บ่อยากเทียบใส่หนาดอก
อ่ะตัวแรกแห้งหมานครับ ช่วงนี้กบหายากแล้วเด้อพี่น้อง
กบหายาก
ยากอีหลีครับ
ยากก็หาเห็ดเด้อค่ะพี่น้อง
คือย้ายไปแต่ละจุดนี่แต่ละจุดอาจสิได้โตหนึ่งหรือว่าบ่ได้จังซี่แหม
บ่ได้คำควรดอกบอกให้รับรู้ว่า
แม่นครับแม่น
การที่หากบนี่มันยากกว่าหาเห็ด
แม่นมันบ่คือช่วงแรก แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงครับหันมื้อใดโชคดีอีหลีก็ไปตกโผงเพิ่นจังซี่นะแต่ว่าช่วงนี้ก็สิฝืดแล้ว
ต่างคนต่างเลาะ
แม่นอันที่เหลือที่เหลือที่ว่าเป็นแต่มีอีหลีมันก็น้ำมันก็หลายอยู่จังซี่นะต้องรอเวลาครับเป็นช่วงๆครับพี่น้อง เขียดโม่ เป็นหลักมื้อนี้
หาแห้งๆมีแต่เก็บหมด กบง่ายยาก
<laughs> กบใหญ่ยากอีหลีพี่น้อง
โอ้ยหอนแต่เสาแต่เสี่ยว
แม่นออกแต่เช้าช่วงนี้ก็ฮ้อนคือเก่าล่ะพี่น้อง
มือได้หมอกหนาแห้งแต่หอน
แม่น กูปั๊บ เขียดอีโม่ครับ มีแต่เขียดอีโม่ล่ะพี่น้องถ้าแห้งๆ เข้ามุมสโลปบ่
นั่น
ฮะฮะบึ๊บบับ ฮึ ฮึฮึเว้ย เข้าไปหามันก็ขิ้งแล้วหมดแล้ว มันบายมันกันนะว่ามัน
ตามมัน อุ้ยตัวนี้แสบ
ใส่ โอ้ยว่าแม่นบักบวบกี้ เอ้ยเขียดอีโมล้วนๆครับก็กบหน่อยตัวหนึ่งพี่น้อง
มา ง่ายมัน นี่ นี่
ว้ายเอาอีกแล้วว้ายโอ้ยโอ้ยเป็นหยังคือสิทธิ์มาทางพี่ โอ้ยเมื่อยอีกแล้วเมื่อยเมื่อย ฮะ
ง่ายมันนี่
ง่ายอ่ะละ บ่เอา
ไปสารคาม
บ่นี่แหละอยู่สนมเฮาคือเก่า บ่ทันได้ฮอดสาขามอยู่ โอ้ย มวนๆระทึกใจแล่นหนีน้ำกันพี่น้องไม่เมื่อยน้ำกัน
มาของพี่
อันนี้เสื้ออยู่นี่
พวกทางนี้พวกตัวหน่อยอย่าไปย่างไก่น้ำกินหาทางน้ำสงสัยกบมันหอนมันอยู่ไก่น้ำนี่แหละ
แม่น
อุ้ยจะไม่เบื่อเจ้าของดิจับถุงมือมาผิด นี่กบ นี่
ของแท้ครับ
นี่ นี่
นี่
นี่
เออ
ใส่พอปุ่น เขียด กบเขียด
แม่นกบเขียดนี่แหละ
กบสองเขียด10
นั่น ว่าเป็นหยังได้น้อยได้หลายบ่เป็นหยังพี่น้อง
ปีนี้บ่มีหน้าหนาวอีหลี
บ่มีครับคาดการณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้แต่บาวิดพอบดที่ถอยหลังจากมา เปิดเพื่องบางๆนี่
นี่ครับ
กบหมีบ
ว้า
นี่ กบหมีบขึ้นจากน้ำนี่ทางไล่อับอาย
อันนี้ตัวผู้นี่
เฮ้ย
อ้าว
มัน จะสินะแม่ใส่เวลาหาประมาณเกือบ1 ชั่วโมงแล้วเพิ่งมานี่แหละ
แม่น
ได้กบตัวที่2ที่3 ง่ายมากเรื่อยๆ
ก็แต่ละมือบอก บ่ได้ครับ บางหมองไปตกโพงเทื่อแรกเลยจุดแรกเลยจังซี่ก็ ถือว่าโชคดีไป
นี่ง่ายมากเรื่อยๆ
อันนี้ง่ายมาเรื่อยๆนี่จุดที่3ที่4เลยนี่
มาไกลๆน้ำ กบสิอยู่ไกลน้ำ
แม่น นี่ครับ
มามามา กบหน่อย
กบน้อยบ่ ส่วนมากก็สิมีกบน้อยครับพี่น้อง
เออส่วนมากมือนี่
แม่น ถ้าเป็นโซน สำโรงทาบแม่นอยู่กบสิโตใหญ่แต่ก็ห่าง
เอา
แม่น
นี่ก็ห่าง นี่มองที่สี่ <laughs> อันนี้มาถือโฮมแน่มีแห้งแน่
หม่องละโตสองโต สะสมแต้มไปเรื่อยๆครับ
โอ้ย บงนี้เด่นไปหาน้ำหม
ใครอยู่ อีกจักหน้อยหม่องห่มก็สิเบิดพุ่นละบัดนี้พุ่นละ
กลางเด็ก
ก็สิลงไปหม่องแดดพุ่นละบัดนี้พี่น้องพุ่นละ <laughs> เอามัดดีๆ น้ำเขียดอีโม ได้แท้นี่จับแบบนี้ได้แท้
จับถุงมือออกนี่วะ
นะ เฮ้ยว่ามันจับเขียด มิดซีดี
หายดิบ
หญ้าหนาโพดพี่น้อง
หญ้ามันยาว
จุดนี้อาจสิเคลียร์มึงยากจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าหญ้าเพิ่นหนา อันหญ้าหนาๆจังซี่นี่เจ็บหมดเดะนี่ทั้งแขนทั้งบักแอวทั้งดูกสวง
แม่นแม่น
เห็นบ่
มันดึกๆนั่นอีหลี นี่ นั่น
นั่น ก็มีแต่ใส่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
ตัวนี้ตรงหน่อยหนึง
นี่ล่ะแต่ว่าเสียบดินี่รุ่นนี้
ตัวใดสิบ่เสียบ
แบบนี้ เสียบเลย
หวกก็ยังเสียบหวกให้แต่เสียบ อย่างเหลือเส้นเดียว
ใหญ่ขาดเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งในถุงก่อนกระเป๋าก่อน
อ่ะพอแล้วครับพอแล้ว บอกผมมากกับพอเลย
กำลังสิเข้ามือกำลังรุดกำลังเถือ
นั่น
น่ะ กบอ่อน
กบใหม่กบใหม่ กบตัวเท่าๆ
ใบละอ่อน
เต้นไหมดงเด้งดงเด้ง นั่น
กบมันก็กิน
ซื่นดีอยู่พี่น้องกบก็ได้ไข่อยู่ ระวังยางขาดนี่ล่ะ
เขียดอีหมูหนาแหลมปั่นเขียดอีจิก
เขียดอีโม่ปาด
หนาแหลมไปลิกอยู่
<laughs>
สู้
ก็สิเท่านั้นตัวหันบ่สู้ก็บ่ได้แหม
หมูเขา
ขี้หมูเขาง่ายพะนะพี่น้อง
ของไอ้ขี้ต้ม
ตัวงามๆครับ ตัวเกือบที่ซ้ำกบพุ่นละ มึงเอาที่ละพุ่นน่ะ
มกใส่ดอกผัก
หวยบ่ว่าแล้วหวานแซ่บ เข้ากันซองรองปันเลข11
บ่ใส่กับบ่ได้ถุงมือ ยันยาบาด
โอ้หยาอันตรายเด้อ
น้ำเขาขี้เมียงน้ำ
แม่นมือเป็นแผลก็บ่ดีเด้มาลุยขี้ตมแบบนี้พี่น้อง
โอ้ย หกหกหก
เสร็จละเดี๋ยวเด้อ
กบมันเขียดอีจิกนี่
กบ
กบ
นี่ล่ะกบซ้ำโตเขียดอีโม่ล่ะพี่น้อง
หกหกหก โอ้
เอ้
หกแห้ง
ย
หนา
คักอีดีมื้อนี้ นี่ล่ะโตประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
ความยาวของขีดนี่บ่ยาวแต่การหานี่ เป็นชั่วโมง
การหาอยู่ประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงล่ะ
ตั้งแต่2 โมงเช้าฮอดเที่ยงมาล่ะ
แม่นเที่ยงก็สิบุญละ <laughs> ได้บ่หลายแต่การหานี่สุดยอด ปกติหันถึงหม่องอีหลีก็หาชั่วโมงเดียวก็ได้แล้วครับ แต่นานเรียบร้อย
เบิดเลยได้
ใส่เฟืองเอา พอได้อยู่ดอก ผักบุ้งครับ
ดึงเครือ ผักบุ้งเครือหยังดอก
ผักบุ้งไง
มา
นะพอแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเอาต่อเฟืองออกก่อน กลมแห้งบ่ได้นี่สักตาจ้วโลดอ้าว
ตัวเฟืองมันสั่นโอ
แม่นโอ้
ยกบมีแต่ก้บใหญ่ๆ
ยกบ ปาดทั่ว
ห้อยเพิ่นนั่ง ห้อยนั่ง
บ่แม่นสิมีอีกตัวหนึ่งติ
บ่หู
เอาใส่กระชังเลยซะตัวเพิ่นใหญ่เพิ่นสิโดดแห้งหลุดมือพุดไปนี่ยากโลดเดะนี่
มือ เกือบพอ10 ตัว <laughs> ถ้าสั่งบ่ตรง
อุ้ยเฮานี่ถือว่าเฮ็ดคลิปเวลาเป็นจริงที่สุดแล้ว ทั้งเห็ดทั้งกบ นี่กบประมาณนี้เวลาก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง บ่แม่นว่ากบ7ตัวซัดไปครึ่งชั่วโมงเวลาของคลิปมันก็บ่แม่น
มาอยู่ เดี๋ยวลายหมูกู
นี่
บ่ติบ่นี่ดอก เอา ขึ้นละเอาไว้เจ็บเอว
คาดว่าตัวประมาณ
สำคัญนั่นแหละ
ซ้ำกันอีหลี โอ้ยลูกแม่เดียวกันพี่น้องเอาแกงอุ้ยนั่นน่ะแกงน้ำ เอา ใครอยู่ที่ละตัวนี้ก็ได้ตรงอยู่นี่ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับยางบ่มีกันนี่ละต่อเฟืองนี่ละ แม่น
บ่ออก ไปล้างกูคือฟังหุ่น
ไป เดี๋ยวไปล้างไม้ล้างมือก่อนพี่น้องรอสรุปยอดครับพอแล้ว
ก็ถึงหน่อย2-3 ตัว ปล่อยลง
ปล่อยโลด
หมานอยู่
หมานอยู่ ถ้าแม่นโตใหญ่ก็บักเอ้ย อึ้งตึงพุ่นแล้วนี่
แต่มันบ่ใหญ่นี่แหละ ของมันอึ้งตึง เอาล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ หมานเติบอยู่ ได้หลายหมกอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ